และที่อยู่ตรงด้านหน้าลูกค้านี้นะครับไม่ใช่แท่งคอนกรีตแท่งเสาหรือว่าคอนกรีตอะไรนะครับแต่เป็นชิ้นงานนวัตกรรมนะครับเพื่อออกแบบมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้า เวลาที่ลูกค้านะครับเอาไปก่อสร้างหน้างานครับและชิ้นงานชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นงานอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ และชิ้นงานที่อยู่ตรงด้านหน้าลูกค้านี้นะครับเป็น ductbank คอนกรีตสำเร็จรูปของเรานั่นเองครับในการก่อสร้าง ductbank ที่มันผ่านมานะครับกว่าเรานะครับจะทำการขุดเปิดให้ได้เท่ากับขนาด ductbank เท lean นะครับวางหวีหรือ spacer วางท่อเข้าแบบเทคอนกรีตเป็นไงล่ะครับสิ่งที่ผมพูดมาใน 1 วันก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดเราเอาชิ้นงาน ductbank หรือชิ้นงานนวัตกรรมของผมไปก่อสร้างหน้างานครับและวันนี้นะครับผมจะมาบอกข้อดีของ ductbank คอนกรีตสำเร็จรูปเวลาที่ลูกค้าเอาไปก่อสร้างหน้างานเนี่ยลูกค้าจะได้รับอะไรบ้าง1นะครับเรื่องของมาตรฐานและความแข็งแรงครับเนื่องจากโรงงานเรานะครับมีวิศวกรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญควบคุมการผลิตนะครับในเรื่องของความแข็งแรงเรื่องมาตรฐานลูกค้าหายห่วงได้เลยครับ ข้อ2นะครับในเรื่องของคุณภาพคอนกรีตนะครับเนื่องจากเรานะครับก่อสร้างที่โรงงานที่ได้มาตรฐานของเรานะครับในเรื่องของคุณภาพคอนกรีตนะครับเราสามารถควบคุมคุณภาพได้ครับลูกค้าหายห่วงได้เลยครับชิ้นงานที่ออกไปหาลูกค้า เยี่ยม และข้อ3นะครับในเรื่องของรูปแบบการผลิตครับถ้าลูกค้ายังใช้วิธีการผลิตแบบเดิมที่มันผ่านมานะครับใน1วันอย่างที่ผมบอกครับเสียเวลาไปทั้งวันเลยครับแต่ถ้าเกิดใช้ชิ้นงานนวัตกรรม ductbank คอนกรีตสำเร็จรูปของเรานะครับใน1วันนะครับลูกค้าสามารถวางแผนที่จะวางเท่ากับกี่เมตรก็ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเลยครับ และข้อสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นข้อสำคัญเลยนะครับในเรื่องของประหยัดต้นทุนนะครับถ้าลูกค้านะครับใช้ชิ้นงานของเรานะครับลูกค้าจะประหยัดค่าใช้จ่ายอื่นๆไปได้อีกมากเลยครับและส่วนต่างที่ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายก็คือส่วนต่างที่ลูกค้าจะได้กำไรนั่นเองครับ สุดท้ายนี้แล้วครับผมอยากให้ลูกค้านะครับลองเปิดใจนะครับมาใช้ชิ้นงานนวัตกรรมของผมนะครับถ้าลูกค้าเอาชิ้นงานของผมไปใช้นะครับรับรองครับในเรื่องของระยะเวลาการก่อสร้างนะครับประหยัดไปได้มากเลยครับและเรื่องของต้นทุนนะครับจะช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายอื่นไปได้อีกมากเลยครับและครั้งหน้านะครับทางผมจะมีชิ้นงานอะไรมาแนะนำอีกอย่าลืมกดติดตามเราได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะครับถ้าคิดถึงผลิตภัณฑ์คอนกรีตอย่าลืมนึกถึง WRC สวัสดีครับ